นี่คือหกโมงครึ่งแล้วดู โห ทุกคนดูดิ อากาศครึ้มมาก แวะทักทายตั๊กแตนที่เรียงไว้แล้วก็นกจอมโวยวาย
ไม่ให้ดูหรอก
ว้าว
เป็นเช้าที่อากาศดีมาก แต่ก็ดีเกิน ดีจนคลึ้มไปหมด แวะที่แรกที่เก่าที่เดิมนั่นก็คือเซเว่นอีเลเว่นยายเด็กก็ได้ข้าวหนึ่งกล่องส่วนอีแม่ก็ได้กาแฟหนึ่งแก้ว
เอ๊ะเอาไหมเนี่ย เอาดิเอาดิ มันมีแบบเดียวเหรอ โดนอีกแล้ว กูโดนอีกแล้ว
โดนเด็กล่อซื้ออีกแล้ว เพราะว่านางรู้ว่าอีแม่เห็นของลดราคาไม่ได้ ซื้อสะบัดเลยคนนี้
เอาไปขึ้นรถน่ะเนี่ยเธอก็ชอบทำท่าแบบเนี้ย
ลูกได้ขนมแล้วก็อารมณ์ดี ส่วนอีแม่ก็อารมณ์ดีไม่แพ้กันเพราะว่าได้กาแฟมาหนึ่งแก้วป้าไม่อยากจะให้มาส่งยายเด็กด้วยก็เพราะแบบเนี้ยมากับป้ายายเด็กลงคนเดียวเสียไม่กี่บาท มากับแม่ก็คือหยิบกระจายช็อปสะบัดระหว่างทางขี่รถกลับบ้านก็คือฝนตกจ้า เรายังไม่กลับบ้านนะคะ เลยมาซื้อกับข้าวที่นี่ก่อนจ้าข้าวแกงบ้านสวนวันไหนที่ขี้เกียจทำกับข้าวไม่รู้จะกินอะไรก็ฝากท้องไว้ที่นี่เลย แล้วผู้ชายก็บอกว่าอยากกินไก่ย่างวิเชียรเราอดได้แต่ผู้ชายห้ามอดแวะซื้อไก่ย่างวิเชียรมาอีกครึ่งตัวกลับมาถึงบ้านฝนก็ยังตกอยู่เหมือนเดิมกลับมาถึงบ้านก็หุงคงหุงข้าวเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มานั่งเช็ดหน้าจอ iPad ให้ยายเด็ก เพราะว่าตอนที่เขาวาดรูปก็คือสีกระเด็นเต็มหน้าจอไปเลยจ้า แล้วก็มาเก็บตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อย คือเวลาทำงานบ้านฝนจะไม่ได้ทำแบบรวดเดียว ก็คือจะแบ่งทำตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยเพราะว่าเราต้องแบ่งเวลาไปทำงานด้วยป้าไอโฟนเขาก็ถ่ายงานส่วนเราก็นี่เลยจ้ากล่อมลูก งานก็ต้องทำลูกก็ต้องเลี้ยงเป็นไงล่ะชีวิตแม่หมา full time วันนี้ตอนไปรับยายเด็กเราก็จะออกจากบ้านก่อนเวลา เพราะว่ามีไปทำธุระที่เซ็นทรัลบอกแล้วไงว่าบนรถแต่ผ้าห่มสองหมอนสี่อุปกรณ์การนอนคือครบมาก เพราะว่าอีนี่ขึ้นรถปุ๊บไม่หนาวก็นอน แล้วพอถึงเซ็นทรัลนะคะ หรือว่าถึงที่ไหนก็แล้วแต่เด็กหญิงปังๆเขาก็จะตื่นเต้นแบบเนี้ยทุกครั้งกลัวจะไม่ได้ลง ไม่ได้ลงแล้วเธอจะอยู่กับใครล่ะคะเด็กหญิงปังๆนี่ทุกคนแล้วที่เซ็นทรัลอยุธยาเขามีจัดตรีมคริสต์มาสแบบนี้ด้วย มีหิมงหิมะให้ถ่ายรูปแล้วก็มีลานให้นั่งชิล
น้องคะ หันมาหน้ายังโจร
หันหลังอยากเห็นหน้าพอหันหน้ามาแทบหงายหลัง วันนี้เราก็มาทำธุระที่บิ๊กคาเมล่านะคะ แวะเอากล้องมาให้ที่ศูนย์เขาดูนิดนึง แล้วก็รีบไปรับยายเด็กต่อเลย แล้วก็จะเลยไปซื้อกับข้าวที่ตลาดองค์การโทรศัพท์ มาซื้อนี่เลยจ้าต้มแซ่บเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำลุงกับป้าใจดีน่ารักแล้วก็ให้เยอะมาก แล้วก็ได้สเต็กร้านนี้มาราคาดีมากกล่องละหกสิบบาท แล้วก็แวะซื้อเครปที่ตลาดแกนให้ผู้ชาย วันนี้คือไปเรื่อยไปเปื่อยมากแวะหลายที่กลับถึงบ้านฟ้ามืดเลย พอถึงบ้านปุ๊บก็รีบหุงคงหุงข้าว แล้วก็มานั่งกินสเต็กสเต็กอร่อยนะว่าไม่ได้ราคาแค่นี้แล้วป้าปาเขาก็มาถ่ายรูปส่งผลงานประกวดให้กับยายเด็ก ผลงานจะต้องเอาไปส่งพรุ่งนี้แต่ว่าวันนี้นักเรียนจะต้องถ่ายรูปคู่กับผลงานก่อน
คนอื่นก็ช่วยอะไรคนนี้ทำอะไร
ไม่เลย
การวาดรูปก็คือจบไปแล้วเสร็จสรรพเรียบร้อยต่อไปก็คือจะเป็นการซ้อมร้องเพลงประกวด ลูกซ้อมร้องเพลงอ่ะพอเข้าใจส่วนพ่อมันอ่ะทำอะไรก่อน